สวัสดีครับพบกับป๊อปเปอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมาลงชาเลนต์นั่นเองครับซึ่งในชาเลน g ์นี้ครก็จะมีแต้มนะครับอยู่ที่70แต้มนะครับเกมแรกอยู่ที่10นะครับเกมที่2อยู่10ครับเกมที่3 10ครับก็คือ30แล้วนะครับถ้าชนะเกมที่4ก็จะเป็นอีก15ก็เป็น45แล้วก็ในนี้มีอีก25รวมกับนักเตะนะครับ อีก108ก็รวมรวมอยู่ที่70นะครับแล้วก็นักเตะ108ขึ้นไปนะครับก็จะเป็นเฮตุเฮนีครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า2เกมนี้จะชนะได้หรือเปล่านะครับไปชมกันเลยครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน d p u b บ p ิ Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกก่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ดับเบิลพีเลยครับโอเคครับเกมแรกครับผมวันนี้ไปเยือนเขาครับอ่าฮึโดนยิงคนตั้งแต่เริ่มเกมเลยฮะทุกนี้พิกบอลได้เฉยเลยอะ ม้าไปครับผมไปครับลูกแรกก็มาซะแล้วไปครับผมไม่ถึงฮะไปครับแบร์นโดซินัวครับ รีวาร์ดว่ะ possession and patience the watchwords โดนซะแล้วเกมนี้แจ็คสิ้นหวังละ <c oughs> แกได้หรือเปล่าดูซิดูซิซอชนเฉยอาวได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหชนเฉยเลยวิกเตอร์โอซิมเฮนครับไปครับอืมเกือบโดนเหมือนกันนะไปครับอ่าครับผมโ,โ,โอเคตีตื่นสมานนิดนึงฮะแต่ยังแต่ยังไม่ออยู่รอดปลอดภยัย รรต้องระวังการพลิกบอลดีๆครับเพราะพลิกบอลตรงกลางค่อนข้างที่จะพลิกบอลเก่งเลย โอ้โหกระนังจะตีเสมอไม่ถึงฮนะแย่ส<ช>ุดเลยอ่ะอย่ไปลุ้นกันครึ่งหลังต่อดีกว่าฮะโเลเรียกว่าอยู่ช่วงจวังหวะเสียเปรียบด้วยครับฮึตามไปสองลูกเลยดูว่าตามทันหรือเปล่าเนี่ย

เอาใจเข้ากลางใจเขา้าข้างเขาเฉยอ,อืมฟาวเฉลลเลยลูนนี้รับได้สบายครับยาย,ยายยายายกันหน่อยครับยาย,ยายกันหน่อยไปครับ โอ้โหโอ้รันเหนื่อยว่ะมปครับไม่รู้ถึงไหมไม่ถึงนะเปล่าก่อนมีการเปลี่ยนตัวครับเป็นอารองโซโอ้มาได้จังหวะพอดีว่ะได้จังหวะพอดีโอ้โหนี่เดียวได้ไหมไม่ได้อะ โอ้ตามหาลูกเสมออยู่นะเนี่ยโอเคโอ้ตีเสมอจนได้ครับเกือบไปเหมือนกันเนี่ย <c oughs> มียการเปลี่ยนตัวครับเอาเรีอาลเข้ามา <c oughs> แทนองรีนะครับตร <c oughs> งนี้จะโกงความตายได้ไดไหรือเปล่าเหลืออีกสิบนาที ไปครับต้องเคลียร์ไปก่อนเมื่อกี้ไรทีครับไปครับผมแหมลูกนี้จิตคาร์อเจอเลยอ้าวฟาวครับตาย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 ,ตาย,ตาย,ตาย โอ้โตายเลยลูกนี้ดราม่าเลยครับจบเลยเกมนี้แม่จบเลยว่ะเส็งเลยอ่ะจบไม่ได้เลยอ่ะเมื่อกีแ้แล้วจบเลยใช่ไหมเนี่ยอะไ้อีกครั้งหนึ่งโอ้โหพี่ก็เดือดเกินทีครับ เกมที่2ครับมา,มาเอาใหม่เอาใหม่เมืมอกี้แบบเล่นไม่ได้เลยว่ะม,มีฟาวเกิดขึ้นครับม,มีโอ้โหมีหลายคนเลยโอเคอ่ะ ขึ้นนำไปก่อนครับลูกแรกเซปเต็ดได้ไหมปเปล่าเฉยเลยอลุงนี่จ่ายไม่ดีฮะย้อนหลังไปหน่อยครับ มาที่โอเว่นะครับโอเว่นะไปนู่นแล้วออติดเฉยเลยโอย้ไม่หลุดไปฮะโอเคหลุดแล้วเอาว้ายังไงเนี่ย อ้าวโอ้เอาล้บัเต้อืมอุ้ยเอาสิเมซี่เอาสิเอาเฮ้ยได้เปิดว่ะเด็กโอ้โหเราเคลียร์ไม่ดีด้วยนะอืมเกือบไปครับผมไปฮะโอเค ขึ้นมาไปสองประตูศูนย์ฮะน่าจัน่าจันะเกมนี้ไม่น่าจะพลาดนี่อย่าพลาดไปเกมที่แล้วแล้วได้ไหมถึงไหมถึงอยู่นะมิลิเต่าอรอเนี้ย สองนา e ีของสต p อปช์ time coming up อ่ออกไปแล้วไปนู่นเลยครับอืมอ่ะเดี๋ยวไปลุ้นกันครึ่งหลังต่อดีกว่าฮะนำไปสองศูนย์ใช่ว่าจะปลอดภัยนะฮะบางทีแบบหมดจะแบจะบจ่บอลติดติดกันขันก็มีนะ อ๋ออาอาจัดไปเลยเอ,อ้ยลำหน้าเฉยอืมนิดนึ่งนิด่โอ้โหแบบสีมันใกล้เคียงกันเลยนะลำหน้าเฉยเลยอะ่ะอ่ะมี มีคนเหนื่อยหนึ่งนายครับ <So crates. S 1> องรีเหนื่อยเฉยเลยอึ๊บเอาเอาไม่มีคนวิ่งตามไปครับผมหลุดไหมหลุดไหมลูกนี้หลุดแล้วโอเคไปครับสามศูนย์ไม่น่าจะไม่น่าจะมีปัญหาครับน่าจะเข้ารอบชิงชนะเลิศฮะ จูบไปครับผมเปลี่ยนองรีเข้ามาเปลี่ยนดอาเข้ามาเป็นแทนองรีนี่ครับส่งให้เอ้าดซายิตัดบอลไ,ได้เฉยจังหวะตักลาบของอีกฝั่งนึงฮะับ <c oughs> รนีตอกซนได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอาเ้ยเล้ไม่ถึงด้วยนะเนะี่ยลองดูนะลองดูนะถึงปะเอ๊ะไม่เหมือนถึงนะถึงท <c oughs> ำฟาวด์ด้วย <c oughs> ตายละจะโดนเป็นเหลืองกัือเปล่าเนะี่ยเล <c oughs> ฟา <laughs> ดเยอะโดนไปเหเรืองปะไปไม่โดนนะไม่รู้โดนหรือเปล่าไม่โดนไม่โดนอ้าวไปนะผ <c oughs> มไปครับผมได้ไหมเอออย่างน,นี้หน่อย โอ้ต่างกับเกมแรกมากๆเลยนะเกมแรกแบบโอแ้แบบแทบจะต่อบ,บอลไม่ได้นะครับเกมแรกอะเกมนี้ดีขึ้นหมาหนอยครับผมจบแล้วโอเคของรางวัลก็ประมาณนี้นะครับอ่าเลือกเป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับมาครับผมรอบชิงไม่รู้จะได้ของรางวัลไหมนะ ต้องลองดูต้องลองดูครับเฮ้ยมบอกว่าหลุดนะนะครับทุกคนให้ดูเราเชื่อมต่อเซเวอร์เหมือนจะหลุดเลยอะเมื่อวานก็หลุดนะเมื่อวานหลุด2รอบกดได้ของรางวัลแล้ววันนี้จะบอกว่าหลุดอีกนะน่าไงนจนได้เฮ้ยโดนจนได้เป็นอย่างเงี้ยทุกทีเมื่อวานก็โดนไปสองรอบครับก็คือแบบรอบชิงชนะเลิศก,ก็แบบ ไม่ได้ของรางวัลเพราะว่ามันหลุดมันหลุดในรอบชิงแล้วก็ไม่รู้อ่ะโดนบอดเราก็แพ้เข้าไปครับน,นี้มาโดอหนึ่งแหละเซ็งเลยเอาโอเคครับอ่ะเกมนี้นะครับยังได้อยู่นะครับเหมือนเขาจะหลุดไปด้วยกับเราเหมือนกันนะฮะอ่ะเดี๋ยวเล่นใหม่ครับเล่นใหม่เฮ้ยนึกว่าจะแบบโชคร้าย้ว City อโอเคเขาหลุดไปนะครับผมแต่ว่าน่าจะเป็นคล้ายๆกันแหละ,ะไปครับยินดีกับผู้ชนะครับอสองแสงมันเดือครับหนึ่งครับผมไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่านะสองครับผม มครับแต้มสมสร้อยสิบได้ร้อยสิบอ่ะอย่างน้อยๆก็แลกแลกเงินได้2ล้านนะครับประมาณนี้ครับทุกคนครับเดี๋ยวไปตมกันอีกทีนะครับในโหมดชาเลนจ์ครับก็หหดร้อนนหน่อยหหดร้อนเฉพาะตอนที่มันแบบหลุดนี่แหละครับอ่ะเดี๋ยวเจอกันครับ